ธรรมะในหนังสือใจต่อใจในการฝึกตนนี้เป็นเนื้อหาธรรมที่ตรงตามแบบแผนแห่งคำสอนนิกายเซนในประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งทางครูสอนเซนทั้งหลายในรุ่นก่อนๆได้สืบทอดคำสอนเหล่านี้มาโดยตรงจากองค์พระศาสดา เพื่อนำไปชี้ทางหลุดพ้นให้แก่บรรดาลูกศิษย์ของตนเองมาหลายต่อหลายรุ่นแล้ว เป็นการสอนโดยมุ่งเน้นที่จะคุ้ยเขี่ยธรรมะให้ลูกศิษย์ได้ตระหนักชัด และซึมซาบกลายเป็นเนื้อหาเดียวกันกับธรรมชาติดั้งเดิมแท้ ซึ่งคือตถตา ความเป็นเช่นนั้นของมันเองอยู่อย่างนั้น มันเป็นธรรมชาติแห่งธรรม ที่อยู่นอกเหนือภาวะความหลุดพ้น และความไม่หลุดพ้น ธรรมะในหนังสือเล่มนี้จึงถูกเขียนขึ้นตามแบบแผนแห่งคำสอนเซนอย่างแท้จริง โดยได้แบ่งออกเป็นสองภาคใหญ่ๆ คือภาคหนึ่ง สังคตธาตุ และภาคสอง อสังคตธาตุ ในส่วนของภาคหนึ่ง สังคตธาตุนั้น บรรดาครูสอนเซนทั้งหลายได้หยิบยกเรื่องธรรมคือสังคตธาตุ อันคือคุณลักษณะแห่งการที่ ยังเข้าใจผิดโดยยังเห็นว่า มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น และตั้งอยู่ได้ไม่นาน ย่อมมีความแปรปรวนดับไปเป็นธรรมดานั้น มาสอนลูกศิษย์ของตนเพื่อชี้ให้เห็นว่า ธรรมอันคือคุณลักษณะแห่งสังคตธาตุนั้น ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริง ซึ่งคือธรรมชาติดั้งเดิมแท้ หากใครได้หลงผิดหยิบยกธรรมเหล่านี้ขึ้นมาพิจารณา และปฏิบัติ ก็จะมีแต่ทำให้เข้าไปติดในการปรุงแต่ง ในวิธีปฏิบัติ และติดปรุงแต่ง ในการหวังผลแห่งการปฏิบัติอยู่เนืองๆด้วยเหตุผลเหล่านี้ผู้เขียนจึงได้เขียนธรรมะในส่วนของสังคตธาตุขึ้น เพื่อให้นักเรียนทางฝั่งโน้นทุกท่าน ได้อ่าน และพิจารณาในรายละเอียดแห่งสังคตธรรมนั้นอย่างถี่ถ้วน เพื่อที่จะได้สลัดออกซึ่งธรรมเหล่านี้ทิ้งไปเสีย ผู้เขียนจึงขอเตือนนักศึกษาฝั่งทางโน้นทั้งหลายว่า หากได้หยิบหนังสือใจต่อใจในการฝึกตนขึ้นมาอ่าน เพื่อศึกษาธรรมในหนังสือเล่มนี้แล้ว ก็ขอให้นักศึกษาทางฝั่งทางโน้นทั้งหลาย พึงเฝ้าระวังเตือนตนเองให้มากๆว่าการอ่านเพื่อศึกษาธรรมอันคือสังคตธาตุในภาคหนึ่งนั้น เป็นการอ่านเพียงเพื่อทำความเข้าใจว่าธรรมในลักษณะนี้ยังไม่ใช่ธรรมอันแท้จริง ที่จะทำให้นักศึกษาฝั่งทางโน้นทั้งหลายหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ จึงเป็นเพียงการอ่านเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เพื่อที่จะได้สลัดออกซึ่งธรรมเหล่านี้ อันว่าด้วยการปฏิบัติและการรอคอยผลแห่งการปฏิบัติทิ้งไปเสีย มิใช่เป็นการอ่านเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติแต่อย่างใด ในส่วนของภาคสอง อสังขตธาตุนั้น บรรดาครูสอนเซนทั้งหลาย ได้หยิบยกเรื่องธรรมะคืออสังขตธาตุอันคือคุณลักษณะแห่งความว่างเปล่า อันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ซึ่งคือตถตา ความเป็นเช่นนั้นของมันเองอยู่อย่างนั้น มาสอนลูกศิษย์ของตน เพื่อชี้ให้เห็นว่า ธรรมอันคือคุณลักษณะแห่งอสังขตธาตุนั้น เป็นธรรมะอันแท้จริง คือธรรมชาติดั้งเดิมแท้ ซึ่งเป็นธรรมะที่จะต้องใช้ความตั้งใจเข้าไปเพื่อศึกษา ให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อที่จะได้ตระหนักชัด และซึมซาบกลายเป็นเนื้อหาเดียวกัน กับธรรมนั้นได้ ผู้เขียนจึงได้พยายามเขียนธรรมะในส่วนของอสังขตธาตุขึ้น ให้ครบทุกประเด็น เท่าที่ผู้เขียนจะระลึกได้ ทางนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ที่ตั้งใจศึกษา และท้ายที่สุดนี้ ผู้เขียนก็มีความมุ่งหวังอย่างมาก ที่ต้องการให้นักศึกษาฝั่งทางโน้นทั้งหลาย ได้ตระหนักชัดถึงความหมายที่แท้จริง ในเนื้อหาแห่งธรรมอันคือ ธรรมชาติดั้งเดิมแท้ และสามารถซึมซาบกลายเป็นเนื้อหาเดียวกัน กับธรรมชาติดั้งเดิมแท้นั้นได้ ทั้งนี้เป็นความมุ่งหวังเพื่อ ให้นักศึกษาทุกคน มีชีวิตที่เต็มอิ่ม และเพียงพอ เปี่ยมไปด้วยสันติภาพ ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูสอนเซน พระอาจารย์ราเชน อานันโท